มีพี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งค่ะที่ยังไม่มีความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายคนแปลงเมืองนะคะที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะกว่า139หลังคาเรือนที่กำลังจะถูกไล่รื้อที่อยู่อาศัยจากแผนพัฒนาเมืองในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ของดิฉันเองประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันเพชรรัตน์ ใหม่ชมภูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต1พรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานอยู่2เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกค่ะจากนโยบายบ้านเพื่อคนไทยที่ทางรัฐบาลได้ประกาศออกมานะคะเป็น นโยบายที่มีวัตถุประสงค์ที่จะนำที่ดินของรัฐค่ะมา สร้างที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะให้ first jobber หรือคนรุ่นใหม่หรือคนที่เพิ่งจบแล้วมีงานทำค่ะได้เข้าถึง และเป็นเจ้าของบ้านนะคะแต่ว่าเป็นนโยบายที่ดีค่ะแต่ว่ามันก็มีกลุ่มคนมีพี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งค่ะที่ยังไม่มีความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายคนแปลงเมืองนะคะที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะกว่า139หลังคาเรือนที่กำลังจะถูกไล่รื้อที่อยู่อาศัยจากแผนพัฒนาเมืองในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ของดิฉันเองนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เป็นโครงการที่ดีค่ะเป็นนโยบายที่ดีแต่อย่าหลงลืมไปว่ายังมีกลุ่มคนนี้ที่ยังรอได้รับการแก้ไขปัญหาอยู่เพราะว่าพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ยื่นหนังสือต่อท่านหลายครั้งหลายคราค่ะและดิฉันได้หารือไปแล้วเมื่อวันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมค่ะจึงฝากประธานสภาผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนค่ะ เรื่องที่2ค่ะดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้โดยสารและพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นะคะที่ได้ใช้บริการที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ค่ะ ว่าในช่วงไฮซีซั่นนี้ค่ะเป็นช่วงที่มีผู้โดยสารจำนวนมากค่ะแต่ทางท่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนก็มีระบบไบโอเมตริกค่ะที่จะช่วยในการระบายผู้โดยสารไม่ให้รอนานในการที่จะเข้าสู่จุดเช็คอินเข้าสู่การเอ็กซเรย์กระเป๋าแล้วก็เดินขึ้นเครื่องได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะคะแต่ว่า ระบบนี้ก็ยังไม่ได้เปิดใช้อย่างเต็มระบบค่ะอย่างตัวดิฉันเองเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่มาผู้แทนประชาชนในสภาแห่งนี้และเดินทางกลับจากสภาแห่งนี้ไปรับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชน ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ มีรับรู้รับทราบปัญหาค่ะว่าเครื่องหรือระบบนี้ก็ไม่ได้รับการเปิดอย่างเต็มระบบนะคะก็ฝากประธานสภาผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมนะคะในการเร่งดำเนินการให้เปิดระบบไบโอเมตริกอย่างเต็มระบบค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน